โอ้ยหอมดิ หอม หอมผัดกะเพรา แม่นแล้วนี่หอมหอมเลยนี่ โอ้ยแม่นเลยพี่น้อง
สบายดีเกลือเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยวันนี้ สบายดีและสวัสดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่พี่น้อง หอมอะไรพี่น้อง น้ำลายแตกละ
จักรวาลนี่จักน้ำตาลเจื้อลง ที่มันก่อน
กินหอดเฮืองดิ ให้เฮืองมันกินน้ำดิ
ไปเอาบวกมาดูสิซิมนี่
มันก็หมักกันได้นี่นะ
บอก
เออ เอาเห็ดกินอยู่เฮือนมันกินเอา จนเบิดเอาเห็ดกินอยู่เฮือน แซ่บบ่แซ่บบ่ได้นะ เบิดเซยเห็ด
เฮ้ยมันมี อันซอสห้อยเลยรสดีว่ามันก็เบิดแซ่บเลยเนาะ
แซ่บแล้ว
จ้ะ
แซ่บแล้วพอพอพอ
กินหมกแกงเห็ด
คันพักมันอันนะเดี๋ยวมาเสียนั่น
ผักมันหาโพดเนาะ
เออครับครับผมแซ่บ
มันสิบ่แซ่บ
บักซิงนี่แกงก่อนเอาแกงเห็ดกัน
แกงเห็ดนั่นแหละ
กินข้าวแล้วถึงที่เมื่อพี่น้องไอ้ไก่กัน ฝนก็สิตกนั่นแหละ ทางมันยังดอกขาเมื่อเสือผาเอาอยู่หูเปียกกระยามัน อีพอเห็นยังนี่ เออเอาสายยางพี่น้อง กอก กอกอันนี้เนาะกอกอันสมัยนี่ เออวันสมัยเนาะกอกรุ่นนั้น มีลิมิเต็ด ของอีพ่อ ต้องป่อนนั่นสายยางเข้าไปในนี่พี่น้อง นี่ น้ำไหลออกมาแล้ว แกงเห็ดต่อพี่น้อง แซ่บๆกันพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาจังซี่แล้วแหละ
นี่เป็นแนวนี้แหละบ้านนอกเนาะ
อืมบ่มีดอกอ่าพิซซ่าหรือว่าสเต็กนะ นี่แหละสเต็กบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าผัดกบผัดเขียดแหละสเต็กบ้านเฮา แกงเห็ดแกงปูแกงปลา บ่มีดอกพิซซ่าหนาฮัดเรือพิซซ่าหนามีพิซซ่าหยังก็บ่มีดอก อาหารบ้านเฮาก็ ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ มาแล้วครับ อาหารบ้านเอา
เอาเมื่อ เฮ็ดกิน
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
แม่เอาแล้วแม่แม่ เดี๋ยวกินสบ อะไร มามาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง กับอาหารบ้านเฮาแซ่บๆเลยพี่น้อง ขี้ข้าวเท่านี้บ่ อีนางเนี่ยบ่กินบ่
นั่งสองหน้า
นาง กินข้าว แม่
ลงมืออะไร
ลงมือแล้วล่ะ มาและเปล่ามามา บอกคำน้ำโมงพี่น้องนะเอิ้นเพิ่นกินข้าวกินข้าวแท่นทางกันเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีไปบอกบอกครับ
แกงเห็ดกับอัน ผัดกบ ฮู้วิ แซ่บเด้
อันนี้ไปอยู่ แม่น
มาแม่มา
แม่กินอิ่มแล้ว
แซ่บเด้อแม่
แซ่บมากเลย
เอามาเห็ดกินอยู่เด้อคันแซ่บ พอไปเยี่ยงขึ้นในร้านโตอยู่นะ
เออเล็กไทยออกยังมา
สบายดีเด้อพี่น้องสุหมองสุบอน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แห้งน้องแซ่บแห้ง แซ่บแห้ง
ว่า ตื่น
ตื่นเอาตื่นเอาบ่ล่ะ
ห้องเต้นเขาขี่รถมานะ
ก็เสียบ้าบ่ ก็เสียคนบ้าบ่ล่ะ
หมอแม็กตกใจเหรอ หมอแม็กฝั่งลาว
โอ้ยไปตึงแฮ คืน พอดีน้ำอ่ะ
ฮะ โอ้ย ถึกตัวเดียว ถึกตึกศูนย์ตัวเดียว
กลางออก ศูนย์หกคือพวกออกที่หก มันออกศูนย์หนึ่งสอง สามตัวน่ะ
อ๋อ ซื้อศูนย์ศูนย์พี่น้องเลย ไปซื้อเล็กไทยเนาะซื้อใต้ดินนะศูนย์ศูนย์พี่น้อง
หนังจนหมด
ออกยังนะ ข้างบนนะ
อะไร ศูนย์หนึ่งสอง แล
หนึ่งสอง้กับศูนย์หกโอ้
ว น้ำพลีมา
ศูนย์หนึ่งสอง เล็กมาก
นะ
ศูนย์หกอะ ข้างล่างว่าศูนย์หก ใช่ ย่างข้างหมเขา
เขาเจ้าอ่ะ หายลูกเขาเจ้าอยู่เนาะ ห่างห้าง เป็นหายเนาะ ลูกเขาเจ้าก็ห้างเป็นห้างคำอยู่
ทำไมอะเห็นหุ่งอะ
อาหารบ้านเฮาจำนี่แหล้วพี่น้อง
จะร้ายอยู่หรอก อันนี้บ่เห็น
ชื่อมากระดิ่งอะไร
ว่าเป็นยังไง
อืม
อืม ประมาณ จะตาย น้ำฝนกับตาแมงมุมห้อย
บ่เห็น บ่เห็นแล้วตัวเองเฒ่าเลย
อืมบ่เห็นเจ้าเนาะ
อืม อันนั้นยังหันตึกๆใส่รถไถ เจ้าสิโซ่ย่อยอยู่ดอกบ่เนี่ย
จะทราบบ่
อืม
แต่ว่านี่อยากขาย จักโมงเลยเฮ้ยเจ้าสิเห็นหยัง ถ้ามันบ่ขำจะไปไถนาว่าซั่น
ทางนั้นก็ตกบ่ ทางน้องอะ
ก็สิตกหยังหม่องน้อง ไถไว้บัดน้ำหลายแล้วมันไถบ่ได้ ไถไว้
คือตกไกลที่สองตาน่ะ
อ่ะเคยตกอยู่ประจำ
อืม
ตกไกล
อันตัวบ่เคยเห็น
ที่แล้วก็อาจ้างอันนี้เขาก็แบะมาลก
ตกตามเดียวเนี่ย ตกตาน้อยหรือตาใหญ่ ตาหน่อย
คันนั้นก็สิบ่ได้ตกหลายคันเฮ็ดนาบ่หลายหม้องนี่เนี่ย คันเฮ็ดนาหลายหม้องก็สิจังสิตกส่ำเก่า
บ่ต้องเห็นดอกเดี๋ยวสิงมันสิจมนี่หน้าตรงนั้นมันต้อง ไม่เห็นนะ มันเห็น
จมอันนี้
อืม
มันหนักมันเมื่อยมันหนัก
มันหนัก
หักขั้นในรถปีน
บอกให้แหละเอาคือเก่าแหละ
บอรถมันบดิ้นมันบซิ่งแบบแปลงแล้วล่ะ
อืม
แต่มันซิ่งแห้งนักกว่าเก่า มันงงงจนอยากตายไปแล้วมันหักบ่บาปเลย มันเคย <laughs> ทำไมมันสิจมเด้อ เอามาแล้วกับ หนังข้างหน้าซะก่อน
อืมลงก็ลง บ่ลงก็ลง
อืม
กินข้าวเด้อ เชิญไปบ่ฮอดบ่ฮอดคุยให้เนาะพี่น้อง
หอดเจ้าจะหอดอีแม่เด้อ
หอดได้ไหม
หอดแล้วบ่
หอดตะวัน
ใคร
ตลาด
ฮะ
ดองไผ
ต้องอีก
อืม
กินข้าวด้วยนะ
ไปเบิ่งไปแย่งพ่อ สามคำบ่ บอกมึง ขอให้ไปเบิ่งไปแย่งอืมนั่นก็ไป
เดี๋ยวอยู่น้ำวง
เดี๋ยวไปจอง
บุญนะ
มากินข้าวนะ
เอาพวกมันนะ
น้องชมพู่น้องม่วง
อืมน้องม่วงใกล้ๆกันโอ้ย
อืม
ใกล้ๆกันค่ะ
เมื่อเมื่อแต่งว่าจากมานะ ควร เออ
คืออันนี้เนาะเหมือนกันง่ายครับ
พี่น้องกัน
เห็ดนี่กัน
เออ
รอดพี่น้องไง
ดอกเจ้าว่าดอกนี่ สิง
ไพ่อันหมู่
ทำบ่าย
ดาว อืม
ทำบ่ายสิ ของสิบเอาค่ะ
อืม
ทำบ่ายดูสิง
อืม
อืม อืมพอ ต้องไปแบบใบเลย
จริง
ลอง อืม
ของอีแม่อีก
อืมกูหักไปได้เลย
พ่อกูหักบ่
อืม
อืม ก็มึง
อืม
น้อย น้อยขึ้นไป
อืม
บ๊อบ
อ่านั่นน่ะ
ติด
น้อย
นั่น
น้อยมันก็ใช่นะ
บ้านทอนน้องม่วงพี่น้องเจ้าบ่าว สวนม่วงทางขึ้นบ้านไก่ทางขึ้นปักสองเลยพี่น้อง วันที่สิบแปดเดือนหา สองพันสอง สองพันสาม สองพี่น้องนะ สาม พี่จ้าแปดโมงเช้า แปดโมงครึ่งเนาะ
เมื่อนะมา
อยู่ให้ดาวสาวบ้านละโมงเนาะ
มา มาแก่พื้น พอแล้วเหรอตื่นมามาแก่พื้น
แล้วพี่น้องคลิปนี้กับสีเดขอลาพี่สามีและพี่น้องเด้อ พบพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนเนาะ เจริญก้าวหน้าพี่น้อง ในหน้าที่การงานเด้อ
สบายดี
สวัสดีครับ